กดปุ่มติดตามหน้าช่องนะคะ และอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันนะคะ สวัสดีค่ะ พี่มินเองค่ะ จากช่อง min story นะเย่เจอกันอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะพี่มินจะมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ดีกว่ากับการได้รับน้องสมาชิกใหม่มา2ตัวนะคะ ชื่อที่พี่มินตั้งไว้ตั้งแต่ก่อนที่จะไปรับน้องแล้วคือชื่อน้องไข่หวานกับน้องแซลมอนนะคะ โดยที่ไม่รู้เลยว่าจะได้น้องสีอะไรกลับมา แต่ตั้งชื่อไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ โอเคพี่มาเล่าประสบการณ์ให้ฟังพี่มินรับน้องมาจากที่จตุจักรนะคะ ก็วันนี้พี่มินตอนที่พี่มินไปดูเนี่ยฝนตกหนัก ก็เลยได้ไปดูช้า พอไปดูช้าปุ๊บ ร้านที่ขายแฮมสเตอร์ทุกร้านเนี่ยเขาบอกพันธุ์ใจแอนขายหมดเกลี้ยงหมดเลย พี่มินก็เอ๊ะ เราจะได้กลับไหมเพราะว่าที่มินเนี่ยไปก็จะได้สัก2ตัวนะคะ พอไปถึงแล้วพี่มินเจอสะดุดตากับร้านนึงเป็นแฮมสเตอร์พันธุ์ใจแอนค่ะ มีอยู่2ตัว ตัวหนึ่งสีดำตัวเล็กผอมๆ อีกตัวหนึ่งสีออกขาวเทา ตัวใหญ่ ตัวใหญ่เลยนะคะ อยู่ในตู้กระจกเดียวกัน พี่มินก็โอเค ร้านนี้ก็ได้ พี่มินบอกพี่มินอะคิดว่าพี่มินจะเอาตัวสีดำตัวเดียว อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวพี่มินไปหาร้านข้างหน้าใช่ไหมคะ คือตัวใหญ่พี่มินไม่ได้คิดจะเอาพี่มินก็เลยบอกป้าแม่ค้าว่าเออพี่มินขอเอาน้อง สีดำ1ตัว ตัวก็รับน้องมาในราคาตัวละ50 บาทนะคะ พอป้าเขาพี่มินก็เอ้ยน้องตัวใหญ่เขาหน่อยอยู่ที่มุม แล้วพี่มินไม่เห็นหน้าใช่ไหมคะพี่มินก็เลยบอกป้าคะขอดูหน้าน้องตัวใหญ่หน่อย สิ่งที่ป้าทำคือ จับน้องตัวใหญ่แล้วโยนลงไปใน ที่ว่างๆในกรง น้องเขาก็ตกใจแล้วร้องขึ้นมาพี่มินก็ตกใจว่า จะต้องทำกันขนาดนี้เลยเหรอแค่ขอดูหน้าน้องแฮมสเตอร์ พี่มินเลยตะโกนเสียงดังแล้วพูดกับป้าเลยว่าป้าคะหนูเอา2ตัว จับใส่กล่องเลยค่ะเอา2ตัว เอาทั้งตัวใหญ่ทั้งตัวเล็กเลยแล้วใน ตู้นั้นก็มีแค่2ตัวพี่มินก็เลยเหมาทั้ง2ตัวเลย พี่มินรู้สึกว่า เขาน่าสงสาร น้องตัวใหญ่เนี่ยมีแผลที่หลังพอจ้าเขาจับโยนพี่มินเห็นแผลที่นึงคือที่ตรงท้องของน้องเขา โอเคพี่มินตัดสินใจพี่มินรับน้องมาเลี้ยงเลย พี่มินคือถือคติกับตัวเองเลยว่าพอรับน้องมาแล้วคือ น้องเจออะไรมาพี่มินไม่รู้นะคะ แต่พี่มินจะทำทุกวันที่น้องอยู่กับพี่มินเนี่ยให้มีความสุขกินอาหารดีอยู่ดีมีของเล่นโอเคพี่มินอยากให้น้องเขา happy ในตรงนี้ ไม่มั่นใจนะคะ ว่าน้องเขาเคยเป็นแม่พันธุ์หรือพ่อพันธุ์มาก่อนแล้วเหมือนแก่แล้วเขาก็เลยเอามาโละขาย อันนั้นคืออีกเรื่องหนึ่งพี่มินก็เลยได้น้องมานะคะ ก็เลยบอกป้าคะเอามาเลยหนูเอา2ตัว ก็ด้วยความที่ตกใจด้วยแล้วก็โอ้ทำกันขนาดนี้ก็รู้ว่ามันเหมือนมันเป็นของซื้อของขายพี่มินเข้าใจในจุดนี้นะคะ แต่เขาก็เป็นเหมือนสัตว์ตัวหนึ่งเนาะโอเคค่ะ ไม่ดราม่ากันเนาะมินได้รับน้องมาแล้วนะคะ ทั้ง2ตัวเลย เอาไว้นะคะ ให้น้องๆชินกว่านี้เนี่ยพี่มินจะมารีวิวคลิปน้องๆให้ดูกันนะคะ โอเคค่ะ ใครชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมกด Subscribe ช่องนี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย